สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิว ชุดนอนรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดนอนรุ่นนี้ จะเป็นผ้าลูกไม้ค่ะ จะมีลายในตัวนะคะ เป็นลายใบไม้ค่ะ เนื้อผ้านิ่ม ใส่สบาย ใส่แล้วไม่คันค่ะ ผ้าลูกไม้จะเริ่มตั้งแต่ด้านบนจนมาถึงชายกระโปรงเลยนะคะ จะเปิดตรงด้านหน้าค่ะ แล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ เวลาเราใส่ออกมาแล้วจะเซ็กซี่มากๆค่ะ ตรงช่วงหน้าอกของเขาจะมียางยืดเอาไว้ให้เราผูกด้านหลังนะคะ ตรงเอวก็เป็นยางยืดเช่นเดียวกันค่ะ 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้น ได้ชุดบวก G สติงค่ะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังของคอนะคะ ผูกหลังค่ะ ตรงเอวเป็นยางยืดค่ะ รุ่นนี้รอบอกของเขาจะไม่เกิน 32 นิ้ว เอวจะไม่เกิน 30 นิ้ว สะโพกจะไม่เกิน 34 นิ้ว เหมาะกับน้ำหนักตัวไม่เกิน 60 กิโลกรัมค่ะ ความยาวของชุดจากด้านบนลงมาถึงด้านล่างอยู่ที่ 25 นิ้วค่ะ จะมีสีดำเพียงสีเดียวนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบใส่ชุดนอนผ้าลูกไม้ ลองดูชุดนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตาม ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ